ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โบราณสถานพระเจ้าเวียงกือนานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนา แล้วก็จะไปพบกับประวัติของท่านว่าสร้างขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ นี่เราก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนากันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กราบไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปชมประวัติของท่านโดยย่อกันค่ะ ค่ะ โบราณสถานพระเจ้ากือนาตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำกก บ้านไตรแก้ว หมู่แปด ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ห่างจากตัวจังหวัดเชียงรายประมาณ สิบหก กิโลเมตรค่ะ ค่ะ พระเจ้ากือนาสร้างขึ้นในปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะคะพระเจ้ากือนาเป็นกษัตริย์ที่ทรงใฝ่พระทัยในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่ง เมื่อพระองค์ทรงประสูติการใหม่ๆ พระราชบิดาทรงเบิกพระนามว่าท้าวซื่อนาค่ะ เพราะว่าบ้านเมืองสงบร่มเย็น พอเจริญวัยขึ้นได้พระราชนามว่ากือนาธรรมิกราช พระองค์ได้เสด็จไปครองเมืองเชียงใหม่ ต่อมาจึงได้เสด็จกลับมาครองเมืองเชียงแสนตามเดิมค่ะและระหว่างเสด็จพระราชดำเนินขณะจะข้ามแม่น้ำกกค่ะ จึงได้ทำการก่อสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ไว้เป็นที่ระลึก พร้อมทั้งให้ข้าราชบริพารทำการสร้างบ้านแปลงเมืองเรียกว่าเวียงกือนาค่ะ พระพุทธรูปองค์นี้จึงได้รับการขนานนามว่าพระเจ้ากือนา ด้วยเหตุผลดังกล่าว พระพุทธรูปองค์นี้ประดิษฐานอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ค่ะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปชมพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในต้นไทรใหญ่กันนะคะ ค่ะ นี่ก็คือต้นไทรที่เราพูดถึงกันนะคะ ที่ว่ามีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ในต้นไทรค่ะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ก็มีแต่พระพุทธรูปค่ะ ต่อมาก็มีต้นไทรเกิดขึ้นมาแล้วก็ปกคลุมพระพุทธรูป แต่เรามองผิวเผินเราอาจจะไม่เห็นพระพุทธรูปนะคะ เราต้องมองดูใกล้ๆถึงจะเห็นชัดค่ะ ค่ะ เมื่อเราเข้ามาดูใกล้ๆนะคะ นี่ก็คือส่วนที่เป็นด้านหลังของพระพุทธรูปค่ะ ค่ะ ส่วนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือส่วนด้านหน้าของพระพุทธรูปนะคะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปเก่าค่ะ ที่ชาวบ้านเขาเอามาประดิษฐานไว้ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าเมื่อเราในบ้านของเรานะคะ มีพระพุทธรูปเก่าเราก็จะเอาไปทิ้งที่ไหนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าพระพุทธรูปเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะคะ ชาวบ้านก็เลยนำเอามาเก็บไว้ตรงนี้แทนค่ะ แล้วเขาก็เรียกตรงนี้นะคะว่าคุ้มเจ้าแสงภูคำค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็คือเรือโบราณนะคะ ที่ชาวบ้านขุดพบในแม่น้ำกกค่ะ ที่อยู่ข้างโบราณสถานพระเจ้ากือนาค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นที่ให้เราได้พักผ่อนชมวิวข้างแม่น้ำนะคะ เพราะว่ามีปลาอยู่ด้วยก็ทำให้ชาวบ้านได้แวะเวียนมาให้อาหารปลาอยู่ตลอดค่ะ ก็ถือเป็นการทำบุญแล้วก็พักผ่อนไปด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือต้นไม้ยางนะคะ มีการพบต้นไม้ยางขนาดใหญ่อายุนับร้อยปี บริเวณน้ำกกใกล้ๆกับโบราณสถานพระเจ้ากือนาเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งไม้ยางนี้นะคะ รอบลำต้น สี่ เมตรค่ะ ยาว ยี่สิบเก้า เมตร ปัจจุบันได้นำมาตั้งให้ไว้เป็นที่สักการะในบริเวณโบราณสถานพระเจ้ากือนา ค่ะ วันนี้เราก็ได้เที่ยวชมกันมาแบบเต็มที่นะคะ แล้วเราก็จะขอลากันไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ